แก้แค้นให้แล้วนะแมนซิตี้เพื่อนรัก นี่คงเป็นคำพูดที่อาร์เซนอลนั้น อยากที่จะมอบให้กับเพื่อนรักร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างทัพเรือใบสีฟ้า เพราะก่อนหน้านี้แมนซิตี้นั้นเพิ่งโดนทีมม้ามืดอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนอัดถล่มไปแบบเละเทะถึง 4-1 ซึ่งในวันนี้อาร์เซนอลเพื่อนรัก จัดการแก้แค้นคืนให้พวกเขาแล้ว และมันยังเป็นการหยุดสถิติไร้พ่าย 18 นัดของลิสบอนอีกด้วย โดยสำหรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้พวกเขานั้นออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนัก และมีเกมที่พวกเขาหลุดเสมอ และถึงขั้นพ่ายแพ้อยู่หลายครั้ง อย่างเช่นในเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้บอร์นมัธ 2-0 บุกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-0 รวมไปถึงการบุกไปแพ้อินเตอร์ 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเกมส่วนมากที่อาร์เซนอลนั้นสะดุด มันมักจะเป็นเกมที่พวกเขาต้องออกไปเยือนคู่แข่ง ส่วนผลงานในบ้านของทัพปืนใหญ่นั้น พวกเขายังคงรักษาความดุดัน และความยอดเยี่ยมได้เหมือนเช่นเคย และผลจากการที่สะดุดอยู่หลายครั้งมัน จึงทำให้อาร์เซนอลนั้น ต้องรั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีก โดยมีผลงานการลงเล่น 12 นัด เก็บชัยชนะไป 6 นัด เสมอไป 4 นัด และแพ้ไป 2 นัด และมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง 9 คะแนน ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลนั้นเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด จากการลงเล่นทั้งหมด 5 เกม และรั้งอยู่ในอันดับที่ 7 จากทั้งหมด 36 ทีม ซึ่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ในปีนี้ ทีมที่อยู่อันดับ 1 ถึง 8 จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติ ส่วนอันดับที่ 9 ถึง 24 พวกเขาจะต้องไปเล่นกันต่อในรอบเพลย์ออฟ โดยคู่แข่งในเกมนัดที่ 5 ของอาร์เซนอล พวกเขาคือทีมม้ามืดของรายการอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนที่เป็นทีมไร้พ่ายที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 18 นัด แถมในนัดที่ผ่านมา พวกเขายังเปิดบ้านยำใหญ่ใส่แมนซิตี้มาแบบเละเทะถึง 4-1 ซึ่งการไร้พ่าย 18 นัดของพวกเขามันยังเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ถึง 17 นัด และหลุดเสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้น แต่ทว่าผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่กล่าวมาของพวกเขา ส่วนใหญ่มันก็เกิดขึ้นในยุคของกุนซือหนุ่มไฟแรงอย่างรูเบน อโมริม ที่ในปัจจุบันเพิ่งก้าวเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของทัพปีศาจแดงแมนยู และถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนเลยก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อเกมระหว่างอาร์เซนอลและลิสบอนมาถึง ด้วยความร้อนแรงของเจ้าบ้าน บวกกับฟอร์มที่ไม่ค่อยดีในเกมเยือนของอาร์เซนอล มันทำให้หลายคนคิดว่า นี่จะเป็นเกมที่ทั้งสองทีมแลกหมัดใส่กันอย่างสนุกแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดกันจริงๆ เพราะทั้งสปอร์ติ้งลิสบอนและอาร์เซนอลนั้น เปิดเกมรุกใส่กันอย่างดุเดือด แต่ทว่าความเด็ดขาดนั้นอยู่ที่ฝั่งทัพปืนใหญ่ บวกกับความสุดยอดของดาบิดรายาที่โชว์เซฟไปหลายจังหวะ มันจึงทำให้ผลที่ออกมากลายเป็นว่าอาร์เซนอลนั้น บุกไปถล่มลิสบอนแบบเละเทะถึง 5-1 และล้างอายให้กับเพื่อนรักร่วมลีกอย่างแมนซิตี้ได้แบบทบต้นทบดอก ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นสุดๆในนัดนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นบูกาโย่ ซาก้าที่ยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งในส่วนของซาก้า เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเขานั้นยิ่งเล่นยิ่งดี โดยจากการลงสนามไปทั้งหมด 17 นัดในฤดูกาลนี้ ซาก้านั้นทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีกถึง 9 แอสซิสต์ซึ่งเขานั้นเป็นทั้งดาวซัลโวและจอมแอสซิสต์ของทัพปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ และจากชัยชนะถล่มทลายในเกมนัดนี้ มันน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดี และเชื่อเถอะครับว่าหนทางในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นยังอีกไกล และช่องว่าง 9 คะแนนแม้มันจะเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ทว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล และไม่แน่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้น อาจจะไล่บี้จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลทันก็เป็นได้